ดูท้องฟ้า เอฟ ซี มืดเหมือนฝนจะตกไหมเนาะ ฟ้าแลบอยู่นะคะ ว่าจะมาหยอดน้ำกรด มาถึงเมื่อกี้นี้นะคะ มาถึงก็ ว่าจะช่วยกรีดยางก็เสร็จแล้ว พาชีกรีดเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็ รอดูนะคะ ฟ้าฝนนะคะ ฟ้าแลบอยู่ กลัวฝนตกก็เลย ถ้าฝนตกก็ไม่ได้เด้น้ำยา กรีดเสร็จพอดีนะคะ มาถึง แต่ก็ ต้องรีบมาคอยท่านะคะ เพราะว่าถ้าฝนมามันก็ไม่ทัน ได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาส่งดู ตอนนั้นมีเห็ดปวกอยู่วันนี้จะมีอีกวะเนาะ ไปหาส่องดูเห็ดปวกกัน สีขาวๆนี่ เมื่อวานก็ได้กินอยู่เนาะ นี่นะคะ ไฟส่องกบ ออกมันก็คงจะเฒ่าแก่หมดแล้ว เสียงฟ้าร้องฟ้าดังเลย ไปส่องดู ก็เริ่มหยุดแล้ว มันก็มีแถวๆนี้แหละเนาะเห็ด วันนี้ไม่มีไม่ออก วันนั้นออกแถวๆนี้ นี่ไม่เกิดไม่เห็นสักดอก ต้องมารอนะคะดู ถ้าอยู่ที่บ้านก็ไม่ทันนะเนาะ ถ้าฝนตกก็ไม่ทันนะ วันนี้ไม่มีสักดอก ว่าเมื่อคืนก็มีแล้วเนาะ ส่องหากบหาเขียดก็ไม่มี รอฝนรอฝน ถ้าอยู่ที่บ้านก็ไม่ทันนะคะ ต้องมารออยู่ที่สวนยางนี่แหละ เพราะว่าตอนนี้ ฟ้าก็ ฟ้าแลบแล้วนะ เป็นแถวเป็นแถวนะคะ ทำงานกลางคืนนะคะ ชาวสวนยาง มาหาส่องดูเห็ดปวกก็บ่มี มันเคยออก บางทีมันก็ออก ไม่มีสักดอก กรีดยางทีไรก็มองดูแต่ ท้องฟ้าเนาะ บางทีก็ดูโทรศัพท์ ท้องฟ้าดูฝน ถ้าฝนตกก็ไม่ทันแล้ว ถ้าอยู่ที่บ้านนะ ถ้าอยู่ที่สวนก็บางทีก็ไม่ทันนะคะ รีบเร่ง บางทีก็ อืม เราก็สะดุด ตอสะดุดอะไรไปนี่แหละ ถ้าเรารีบเร่งนะคะ ไม่ทันการ เราก็มาตรวจดู ฟ้าดูฝน ถ้าฝนตกก็ไม่ได้เด้ ไม่ทันการแล้วเนาะ บางทีก็ไม่ทันนะคะ ฝนนี่ก็เนาะ บางทีมันก็ทำใส่แบบ น้ำ ไหลลงท่อน้ำยาง แล้วก็ ไหลลงกระโปะยาง แล้วก็โหมิดจ้อย ก็ไม่ทัน ก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเราอยู่ที่นี่นะ เรา รอดู รอ บางทีก็ไม่ตก บางทีมันก็ตก เป็นธรรมดา นี่แหละ ชาวสวนถึง ต้องรอ ดูฟ้าดูฝน ดูสถานการณ์ ถ้าฝนไม่ตกเราก็ รอให้นะคะ น้ำยางมัน ตอนนี้มันกำลังหยดอยู่ ก็ได้อยู่เนาะ ต้องสอดส่องดูแลฟ้าดูแลฝน กำลังหยดอยู่ ฟ้าก็ร้องแล้ว น้ำยางก็กำลังออก ต้นมันใหญ่เนาะ ถ้าต้นใหญ่มันก็ได้เยอะ น้ำยาง หยดอยู่นะคะ เราก็เลยไม่อยากจะหยอด ถ้าหยอดน้ำกรดลงไปนะคะ น้ำ อายน้ำกรดจะขึ้นมาแล้ว มันก็จะไม่ไหลนะ เนี่ยเนาะ เราก็ต้องดู ดูฟ้าดูฝนก่อน มันก็มืดมืดเนาะ ส่องดู ส่องดูท้องฟ้า โอ้ย สวนมันสำปะหลังกลางคืน สวยสวย รอดูฟ้าดูฝนอีกสักก่อนเนาะ ถ้าฝนจะมาก็รีบเร่งแล้ว บางทีก็สะดุดล้มนะคะ เอฟ ซี มันก็เนาะบางที โอ้ย มันไม่ทันการแล้ว บางทีมันก็ไม่ตกนะคะ เราก็รอดูไปรอดูมา บางทีก็ไม่ตก บางทีก็ตก อย่าง เราก็ต้อง ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ถ้ามันจะเต็มก็ต้องนี่แหละ มา เราก็แกะแล้วก็กองไว้กองไว้นะคะ ถ้าเรา หยอดน้ำกรดแล้วก็เก็บเข้าอีก โอ้โห มัน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเนาะ บางที ไม่ทันฟ้าไม่ทันฝนก็หยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเสร็จก็มาเก็บเข้าทีหลังแบบนี้แหละเนาะ ว่าถ้าเอาลงไปใส่กันมันก็เต็ม นี่นะคะ เป็นแถวเป็นแนวแบบนี้แหละ สวนยางพาราสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ มันก็หยุด เริ่มแล้วล่ะ เริ่มจะได้หยอดแล้วเพราะว่า ดูฟ้าดูฝนแล้วมัน จะมาแน่นอนเลย มันเริ่มหยุดแล้ว ถ้ามันหยุดแล้วก็เราก็หยอดได้ แต่ต้นใหญ่ๆมันก็ยังไม่หยุด แต่คนอยากได้เยอะแล้วก็นี่ คนคนคนแล้วก็เก็บเก็บที่เราเอา เอาออกนี่เข้าไปอีก มันก็เลยช้าเวลานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ